บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด นมโฟโมส Isuzu D-Max Gold Series PTT B5 Plus ยาสีฟันดาลี่ อีโน น้ำดื่มตราสิงห์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการตะลุยโรงหมอนะครับโอ้โหวันนี้วันที่30 มีนาแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วล่ะอยู่ด้วยกันมาแล้วร้อนใช่ไหม
ร้อนมากเลยร้อนมากเลย
ร้อนจริงๆครับท่านผู้ชมช่วงนี้
ช่วงเมษานี่นะจะถึงเมษานี่ร้อนมากเลยโดยเฉพาะวันนี้ร้อนตับแลบเลย
ฮะ ร้อนตับแลบ
โอ้โห
ไหน ไหนร้อนตับแลบเห็นพัดกันอยู่เนี่ย
นี่ไง
นั่
เป็นไง
นครับท่านผู้ชมครับ มีตับ
ร้อน
ร้อนมีตับแลบไหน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 เขาดูอีกที
ร้อน นี่ไงร้อนตับแลบเลยโอ้โห
โอ้โห ตลกมากเลย
ต่อตับแลบเลยอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ชิม ชิม
ยอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะโอ้ยตับแตกแล้วเนี่ยตับแตก
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้โห อุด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 โอ้ร้อนมาอะไรเนี่ย
เฮ้ยร้อนก็ขอกินน้ำหน่อยดิ
โอ้ยเขาห้ามกินเดี๋ยวติดเชื้อ
จริงอ่ะ
ตับอักเสบไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหมาโรงพยาบาลบ่อยๆก็น่าจะรู้บ้าง
เหรอ จริงเหรอท่านผู้ชมเฮ้ยกินน้ำแก้วเดียวกันแค่นี้นะ
อ่ะ ไม่ได้เขาห้าม
ไปคุยกับคุณหมอดิ อ้าวแล้วนี่ของใครเขาอ่ะ
นะ ของเขา
กินเขาไปทำไม
อ้าวตายแล้วทำไงดี
กินเขาไปทำไมเนี่ย
ติดเชื้อแล้วสิ
ผมไม่ให้กินน้ำของคนอื่นไง
อ้าวไม่รู้เดี๋ยวติดเชื้อแล้วสิ
ติดเชื้อแล้วไปหาคุณหมอดีกว่าไปคุยกันเรื่องนี้เลยดีกว่าฮะคุณหมอฮะ
ไปดีกว่าไปดีกว่า ไป โอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอของเราวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคตับอักเสบ ซึ่งก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่คนไทยเราวิตกกังวลกันเป็นอย่างมาก ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ฟังจากคุณหมอกันเลยครับ นายแพทย์รุจาพงศ์สุขบดผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับ
เถียงใหญ่เลยอยู่ข้างนอกผมกับคุณติ๊กครับกินน้ำแก้วเดียวกันแค่นี้ติดเลยเหรอครับคุณหมอฮะ
ถามเลย มันต้องติดเดี๋ยว เขาห้ามนะครับ
ไม่ได้ติดง่ายอย่างนั้นนะครับ คือจริงๆเราไม่ได้เป็นพาหะนะครับแล้วเราไม่ได้เป็นโรคเพราะฉะนั้น
อ๋อ
มันไม่ได้ติดกันง่ายขนาดน้ำแก้วเดียวนะ
ทีนี้ผมก็ยังแคลงใจคุณหมอตับ เขาบอกตับอักเสบเอ๊ะตรงมันตับอักเสบมันเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะตัวตับมันอักเสบ
มันเป็นยังไง ครับ
ตับก็คืออวัยวะ
ครับ
อันหนึ่งในร่างกายเรานะ
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าไปดูจริงๆก็อยู่ทางด้านขวานะฮะใต้ชายโครง
โอ้ชายโครงเอ้ยชายโครงไปไหนติ๊ก
ขวา นะครับ
โดนกล้ามเนื้อบังกันหมดแล้ว
ก็คืออยู่ใต้กระบังลม
เอ้ยชายโครง อ๋อตรง
อ๋อ
จากปอดลงมาเป็นกระบังลมแล้วก็เป็นตับนะครับ
นี้ฮะ
อ๋อครับ
มันจะ
ที่เราเห็นเป็นอย่างนี้ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยนะฮะมันก็จะเหมือนกับเป็นฟองน้ำมีเซลล์เล็กๆอยู่นะครับแต่ว่า
อ๋อ
เวลาการอักเสบมันจะไม่ใช่ทั้งก้อนอาจจะ
ครับ
อักเสบใน
มีแค่บางส่วนเท่านั้นเอง
ช่องฟองน้ำต่างๆเหล่านั้น
อาจจะนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะครับ
โอเคแล้วก็สามารถรักษาหายไปได้หรืออะไรไปได้เนาะ
หายได้หรือว่าบางคนก็มีเซลล์ที่มันงอกขึ้นมาใหม่
คุณหมอฮะเวลามันอักเสบมันอักเสบเหมือนแบบตามผิวหนังเราไหมฮะมีหนองอยู่ข้างในหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใน
อักเสบคำว่าอักเสบเนี่ย
คำว่าอักเสบจริงๆก็เหมือนกันนะฮะคือถ้าดูในระดับของกล้องจุลทรรศน์คือเราเอาเนื้อตรงนั้นไปตรวจดูเราก็จะเห็นว่ามันมีเม็ดเลือดขาว
ครับ ครับ
ที่เข้าไปทำลายที่เข้าไปกินของเสียคือในเซลล์ตับของเรามันก็จะมีสารที่เราเรียกว่าเป็นเอนไซม์
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นพอเซลล์ตับมันถูกทำลายมันก็ออกมาในเลือด
อ่า
เอนไซม์เราก็จะวัดค่าเอนไซม์ในเลือดเพราะฉะนั้น
โอ้โอ้
เอนไซม์พอมันขึ้นสูงเกินปกติในเลือดซึ่งพอเกินปุ๊บเราก็จะบอกว่าโอเคคุณมีตับอักเสบ
ฮะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไวรัสก็เป็นตัวหนึ่งที่
อ๋อ
ครับ
ทำให้เกิดการอักเสบของตับนะครับ
อืม
ไวรัสก็มีหลายตัวนะครับมีไวรัส
ฮะ
A ไวรัส B ไวรัส C นะฮะหรือตามตัวอักษรของมันจนถึงตัว G ก็มีนะครับ
คุณหมอฮะสิ่งที่ทำให้เกิดตับอักเสบนอกจากพวกเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมฮะหมอ
ทุกอย่างที่ทำลายตับเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยานะครับเป็นเหล้า
ครับ
นะครับ
ยา
ยาหลายตัวก็มีผลข้างเคียง
ฮะ
ในบางคนที่กินยาบางตัวเข้าไปเนี่ยนะฮะยาหลายๆอย่างเนี่ยจะสามารถทำให้เซลล์ตับถูกทำลายเกิดการอักเสบขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆคำว่าตับอักเสบคือคำกว้างๆนะฮะแต่
ครับ อ๋อ
ฮะ
ว่าอักเสบจากอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามาพบคุณหมอก็ตับอักเสบแล้วคุณหมอได้วิจัยได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันอักเสบเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะได้รักษาได้ถูกทาง
อันนั้นคือที่ ถูกต้องนะครับเพราะ พอเราเห็นตับอักเสบปุ๊บที่เราจะต้องดูต่อไปเลยก็คืออักเสบจากอะไรนะครับ
อ่า
อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าตับคืออวัยวะภายในชิ้นหนึ่งของร่างกายเรา ซึ่งมีอยู่ชิ้นเดียว แต่แบ่งเป็นสองกลีบซ้ายและขวา โดยตับนั้นจะอยู่ใต้ชายโครงด้านขวาของเรานั่นเองครับ และเจ้าตับของเรานี้จะมีลักษณะคล้ายฟองน้ำโดยจะมีเซลล์เล็กๆอยู่รอบๆและเมื่อใดที่เนื้อตับถูกทำลายจากปัจจัยหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ไวรัสต่างๆ การดื่มแอลกอฮอล์ หรือการทานยาบางชนิด ก็มีผลทำให้ตับเกิดการอักเสบได้ครับ และเนื่องจากเซลล์ตับของเรานั้นจะมีสารที่ชื่อว่าเอนไซม์และเมื่อตับถูกทำลายสารเอนไซม์นี้ก็จะถูกปล่อยออกมาในเลือดดังนั้นถ้าเราวัดค่าเอนไซม์ในเลือดแล้วพบว่าสูงผิดปกติก็จะรู้ได้ทันทีว่าตับอักเสบหรือเกิดอาการผิดปกติแล้วนั่นเองครับ
จริงๆตับมันมีหน้าที่ทำอะไรกันแน่เนี่ย
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับว่าตับของเรานั้นทำหน้าที่อะไรบ้างสักครู่ครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ แบรนด์ซุปไก่สกัดก็คนมันพร้อมเอาดีได้ทุกอย่างดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวัน เพราะต้องลุยทั้งวันนมโฟร์โมสต์ช็อกโกแลตอร่อยเต็มที่ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Gold Series ใหม่ฉลอง 50 ปีทอง Isuzu ดีเซลนวัตกรรมใหม่ PTT B5 Plus ดีต่อรถดีต่อโลก ความสดชื่นจากมิ้นท์ดาลี่เท่านั้นที่คุณต้องการ
จริงๆตับมันมีหน้าที่ทำอะไรกันแน่เนี่ย
ตับจริงๆถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับโรงงานใหญ่ทำลายของเสียของร่างกายเราเองนะครับจากการเผาผลาญจากอะไรของเซลล์
โรงบำบัดเงี้ยฮะ
โรงบำบัดเหมือนกำจัดน้ำเสีย
อ๋อหนึ่งละ
นะครับ โรงงานสร้างนะครับคือสร้างคืออะไรคือจริงๆพวกสารอาหารที่เราทานเข้าไปหลังจากมีการย่อยสลายมีการดูดซึม
ฮะ ฮะ
ทุกอย่างก็ต้องผ่านมาที่ตับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะส่งไปเป็น
อืม
เหมือนกับบรรจุแพ็กเกจนะครับไปตามอวัยวะต่างๆในแง่ของรูปของพลังงานของอะไรก็ตามที่ร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้นะครับหลายๆอย่าง
ฮะ ฮะ กำจัดของเสียและกำจัดของเสียและสร้างบางสิ่งบางอย่าง
และของที่ ของดีแล้วก็จะส่งไป
ของดีสร้างของดีแล้วส่งไปเป็น
นะเพราะ
โอ้นี่
โรงงาน
ฉะนั้นจะเห็นว่าจริงๆตับเนี่ยทำหน้าที่
โรงงานใหญ่เลยนะคุณหมอ
หลายอย่างเลยนะคุณหมอนะ
หลายอย่างนะฮะแม้กระทั่ง น้ำย่อยน้ำอะไรก็ตามที่เรา
ฮะ
ออกมากับน้ำดีนะ
ฮะ
ครับ
ฮะก็คือจากตับเป็นตัวทำเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีน้ำดีไม่สามารถย่อยอาหารอะไรอย่างอื่นได้
ครับ ครับ
เราก็อยู่ไม่ได้
ตับนั้นถือเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้าตับนี้จะทำหน้าที่เหมือนโรงงานใหญ่ของร่างกายคือทำลายของเสียในร่างกายแล้วขับออกทางไต ดูดซึมอาหารต่างๆที่ร่างกายทานเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานแล้วส่งไปตามอวัยวะต่างๆและนอกจากนั้นตับยังทำหน้าที่สร้างน้ำดีเพื่อช่วยในการย่อยอาหารอีกด้วยครับ
คุณหมอฮะยังตับแข็งเนี่ย
ครับ
ทำไมมันถึงแข็ง <laughs> มันแข็งเด็กอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ทำไมถึงแข็ง ตับคำว่าตับแข็งก็คือจริงๆคือเขาเอาเนื้อตับมาดูมันก็แข็งจริงๆคืออย่างที่บอกปกติมันเหมือนฟองน้ำ
ฮะ
นะครับพอมันเกิดการอักเสบเรื้อรังนานๆขึ้นเหมือนกับเราเป็นแผลนะครับเอามีดกรีดกรีดกรีดมันก็จะเป็น
ฮะ
รอย
มันก็เริ่มด้านเป็นแผลเป็น
แผลเป็น ไตแข็งนะซึ่งพวกนี้ก็คือตัวที่ดึงรั้งที่จะทำให้ตับเนี่ยมันหด
ครับ
ฮะ
เล็กลงแล้วก็เป็นตะปุ่มตะป่
เหมือนเกิดพังผืด
อ๋อ
ำถูกต้องนะฮะ
นี่
อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับ ว่าตับของคนเรานั้นมีลักษณะคล้ายฟองน้ำและเมื่อเกิดแผลเป็นขึ้นมากๆ เจ้าแผลเป็นนี้ก็จะทำให้ตับถูกดึงรั้งจนหดเล็กลง และเกิดอาการแข็งเป็นก้อน จึงเรียกว่าตับแข็งนั่นเองครับ
แหมต้องดูอาการเหมือนกันนะคุณหมอนะอาการคนที่เป็นตับอักเสบเขามีอาการบ่งบอกไหมครับคุณหมอฮะ
ถ้าเผื่อว่ามีการอักเสบของตับเยอะๆ
ครับ
คนไข้ก็จะมีอาการเพลียนะครับเบื่ออาหารส่วนมากก็คือตัวเหลืองตาเหลืองนะครับแต่จริงๆผิวหนังอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ดีที่สุดที่ดูส่วนมากเราก็จะดูที่ตาขาวของคนไข้มากกว่านะครับ
อ๋อ
แล้วมี
อ๋อตาอ๋อดูที่ตาจะง่ายกว่าถ้าผิวเหลืองที่ไม่แน่
ใช่หลายคนมาบอกว่าตัวเหลืองแต่จริงๆพอเราดูแล้วไม่เห็นเหลืองเลยนะ
เพราะว่าคุณหมอดูที่ตาอ๋อ
ตัวที่สำคัญคือดูที่ตาและผิวเหลืองเนี่ยบางคนไม่ได้เป็นโรคตับหรือบางคนกินพวกแครอทกินฟักทองเยอะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้
นะครับพวกนี้มันก็เป็น
สาวๆชอบกินคุณหมอสาวๆชอบกิน
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวพวกนี้เวลามาดูเนี่ยตาจะไม่เหลืองนะหรือว่าดูจากปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะมันจะสีเข้ม
อ๋อ
นะเข้มแบบเข้มคำว่าเข้มของเราคือเข้มแบบเป็นสีน้ำตาล
โอ้เหรอ
อ๋อเหรอ เขา
เหมือนชาจีนแก่ๆ
มันใช่ที่แก่ๆ
อ๋อเหรอ
ใช่นะแต่ไม่ใช่สีเหลืองเข้มแบบ
อ๋อ
ครับครับ
เหลืองเหลืองเหลืองแต่เข้มเข้มข้นข้นไม่ใช่
อ่า
บางคนเหลืองข้าวเก๊กฮวยเองนะ
แล้วก็
<laughs> บางที
นะ
เอาตกใจไงบางทีตกใจแล้วไม่รู้ว่าสีนี่ใช่หรือเปล่า
เป็น
สรุปว่าคนที่ตับอักเสบมากๆ จะมีอาการดังนี้ครับ 1. เกิดการอ่อนเพลีย 2. เบื่ออาหาร 3. ตัวเหลืองตาเหลือง และสุดท้ายปัสสาวะจะมีสีน้ำตาลเข้ม คล้ายสีวิสกี้ หรือชาจีนแก่ๆเลยทีเดียวครับ
อย่างที่กันสีนี่ทานเหล้าเยอะพอสมควรเราจะตรวจมีวิธีการตรวจไหมฮะ
ก็ควรเช็คนะครับเพราะว่าถ้าแบบทานเหล้าจนถึงจุดที่ตับอักเสบจะได้รู้ว่าควรจะ
ผมไม่ต้องถึงตับอักเสบผมไม่ถึงขนาดนั้นคุณหมอทำไมต้องให้ตรวจด้วย
เอาตรวจดูไม่ใช่ว่าตับอักเสบแล้วจนตับแข็งแล้วมาถึงคุณหมอ
คุณหมอ โอเคโอเคทำยังไงครับถ้าจะตรวจ
ก็ถ้าจะเช็คแค่ดูว่าตับอักเสบไหมเราก็แค่เจาะเลือดนะครับ
อ๋อแค่นั้นเองใช่ไหมฮะอ๋อ
เจาะเลือดดู ครับง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องงดน้ำไม่ต้องงดอาหารเจาะ
ง่ายๆ
เอางั้นตรวจได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ ทันที
อย่างนั้น
รอผลนานไหมคุณหมอ
ก็ประมาณสัก40-45 นาที
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปตรวจก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังผลกับคุณหมอด้วยว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมบอกให้แข็งแรงเต็มที่เพราะว่าผมกิน
อืม ไปเลย ไปเลย ไปเร็วๆ <laughs> เออ
หลังจากที่คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้คุณติ๊กของเราจะเป็นผู้เข้ารับการตรวจด้วยตัวเองครับ
น้ำหนัก 76.95 นะคะ
เฉลี่ย
เดี๋ยวนั่ง
ว่าค่าอะไร
36.6 นะคะอุณหภูมิปกติ
การตรวจตับนั้นทำได้โดยการเจาะเลือดเพื่อดูปริมาณสารเอนไซม์ในเลือดว่ามีสูงเกินไปหรือไม่ ซึ่งถ้ามีมากเกินไปก็แสดงว่าตับอักเสบนั่นเองครับ
จับมือกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ
แหมแต่ดูจากสีหน้าของคุณติ๊กแล้วก็รู้ได้เลยนะครับว่าการเจาะเลือดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเขาเลยครับ
เสร็จแล้วคุณติ๊กไปรอพบคุณหมอที่หน้าห้องนะคะผลเลือดจะส่งไปให้คุณหมอเองนะคะ
ครับ ครับ หน้าห้องเหรอครับ
หน้าห้องคุณหมอเลยค่ะ
หลังจากตรวจเลือดเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอชมกันช่วงหน้าครับ ว่าตับของคุณติ๊กจะเป็นอย่างไร ปกติดีหรือไม่สักครู่ครับ สนับสนุนโดยเมื่อมีอาการแน่นท้องท้องเฟ้ออีโนช่วยลดกรดเกินในกระเพาะอาหารอีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
ตะลุยโรงหมอ เอาแล้วคุณติ๊กเขาไปฉีดมาไปเจาะเลือดเรียบร้อยแล้วเป็นไงเจ็บไหม
ไป เจาะเลือดเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
เขาดูเป็นไงฮะคุณหมอฮะ
เป็นไงบ้างครับคุณหมอครับ
โอเคผล
ผลเลือดของคุณติ๊ก
พอใช้ได้นะครับ
นานเป็นไง
แค่พอใช้ได้
พอใช้ได้
ฟังดีๆพอใช้ได้
ก็พอ
เดี๋ยวผมให้ดู
ครับอันไหนฮะคุณหมอฮะ
นะครับ ผมสีเหลืองนะครับ warning
ครับสีเหลืองสีเหลือง
นะครับแค่ warning นะครับ
ครับ ครับ
เราจะมีสีแดงคือ panic คืออันนั้นแย่แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆที่เราเจาะก็คือเป็นดูแค่ว่าตับอักเสบไหมอักเสบเนี่ยเราดูแค่4ตัวข้างล่างเท่านั้นเองที่เหลือจริงๆมันเป็นแค่บอกว่าตับทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนตัวสุดท้ายที่เห็นเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ ฮะ ครับ
จริงๆเป็นตัวที่ไวที่สุดสำหรับคนที่ทานเหล้า
โอ้โหนี่ไง
นะครับ
นี่ไงคุณติ๊กเหลืองเลยเขาบอกได้8ถึง61นะท่านผู้ชมของคุณติ๊ก68เกินกว่าค่า
เพราะฉะนั้น สมมติ นะครับ
เลย
มาตรฐาน
มา7เอง
เลยไปนิดเดียวนะครับเราไม่ได้ถือว่าเยอะ
สรุปแล้วอาการของคุณติ๊กกินสีนี่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
นะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็น
แต่ว่าลดเหล้าลงนิดนึงไอ้ตัวนี้ตัวนี้กลับลงมาเขียวได้ไหมคุณหมอ
ก็ได้ครับกลับมาได้แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
คุณหมอครับผมถามนิดนึงเนื้อตับของเราเนี่ยนะครับคุณหมอสมมุติว่ามันโดนมันอะไรไปแล้วเรา
ครับ
มันสร้างกลับมาใหม่ได้ไหมคุณหมอ
ได้ฮะเนื้อตับเราก็มีการงอกขึ้นมาใหม่ได้
อ๋อเหรอครับ
จริงป่ะคุณหมอ
นะครับ นะครับ
มันมีวิธีการป้องกันหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะคุณหมอฮะเช่นวัคซีนอะไรอย่างนี้
วัคซีนที่เรามีฉีดป้องกันก็คือแค่ไวรัส
ครับ
A กับไวรัส B เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
สองอันนี้หลอดเดียวกันเลยเปล่าฮะ
มีครับมีแยกหลอดก็ได้หรือหลอดเดียวกันก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีทั้ง ภูมิต้านทานทั้งสองอย่าง
ครับ
จะฉีดทีเดียวเลยลองดูให้นะครับ
คุณติ๊กมีไหมฮะภูมิต้านทาน
เรื่องไวรัส B นะครับก็ไม่ได้เป็นพาหะนะครับไวรัส
ฮะ
B นะครับภูมิต้านทาน
แปลว่าเขาไม่เป็น
ก็ไม่มีนะครับยังไม่มีภูมิเพราะฉะนั้น
ไม่มี อ๋อภูมิก็ไม่มีทั้ง A ทั้ง
ก็
B เลย
ใช่นะครับก็ฉีด
ต้องไปฉีด
เอาแบบเข็มเดียวเข็มเดียวเลยนะคุณหมอเนาะ
เขียวเช่นที่มีทั้ง A ทั้ง B
A B รวมกัน
ได้
A B รวมกันแล้วอยู่ได้นานไหมฮะเราป้องกันอยู่ได้นานไหมฮะ
พวกนี้ก็ต้องเช็คนะครับหลังจากจริงๆเราแนะนำว่าหลังจากฉีดนะครับสัก6 เดือนพอร่างกายเริ่มสร้างภูมิเนี่ยอาจจะลองเช็คดูว่าที่เราฉีดไปได้ผลไหม
ครับ ครับ
โอเค
นะครับ
6 เดือนก็มาหาคุณหมอเช็คดูทีหนึ่ง
อาจจะลองดูว่าภูมิขึ้นไหม
ครับ
ภูมิขึ้นไหม
นะฮะถ้าพอขึ้นก็จริงๆหลังจากนั้นก็อาจจะสัก5ปีค่อยเช็คดูนะครับถ้าพอน้อยเราก็ค่อย
อ๋อ
booster
โอเคงั้นผมไปรอ
ไปให้
คุณหมอฮะ
เลยนะครับ
ได้ครับรอข้างนอกได้เลย
สั่ง เดี๋ยว นี่โรงพยาบาลเขาสั่งเป็นระบบ
ของเราสั่งออนไลน์
อ๋อเหรอฮะ
ออนไลน์นะออนไลน์เลยนะ
กับคอมพิวเตอร์ได้ครับ
งั้นผมไปก่อนละ
ได้
ครับ
โอเคครับ
ผมว่าประชาชนน่าจะพอเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วตับอักเสบไม่ได้มาจากเชื้อไวรัสอย่างเดียวเพราะนั้นก็ต้องอาจจะต้องควบคุมดูแลตัวเองจากหลายๆด้านนะคุณหมอนะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนะครับมาให้ความรู้กับเรานะครับในตะลุยโรงหมอนะครับนายแพทย์รุจาพงศ์สุขบด
ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับขอบคุณครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
เอาละเดี๋ยวต้องไปดู
หลังจากฟังผลการตรวจจากคุณหมอแล้วก็ปรากฏว่าตับของคุณติ๊กนั้นยังใช้งานได้ดีครับ แต่ร่างกายของคุณติ๊กยังไม่มีภูมิต้านทานไวรัสชนิด A และ B ซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตับอักเสบได้ งานนี้คุณติ๊กของเราเลยต้องขอฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไว้ก่อนครับ
คนไข้ชื่อคุณชานรงค์ขันทีเท้านะคะ
ครับครับ
เช็ควันเดือนปีเกิดถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ วันนี้พบคุณหมอรุจาพงศ์สุขบดนะคะซึ่งยาตัวนี้เนี่ยปกติต้องฉีดทั้งหมด
ครับ
3 เข็มนะคะ
ครับ
เข็มแรกวันนี้ เข็มที่ 2 อีกเดือนหนึ่งแล้วก็เข็มที่ 3 เนี่ยอีก 6 เดือนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตอนเดินยาจะตึงๆนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ็บมากไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
พลาสเตอร์นี่ติดไว้นะคะ กลับบ้านก็เอาออกได้
ครับ ถ้าไม่กลับบ้านไปที่อื่นนะฮะมันได้ไหมฮะ
สักชั่วโมงนึงก็ออกได้แล้วค่ะ
นะฮะ
เรียบร้อยค่ะ
ชั่วโมงเดียวฮะ
ชั่วโมงเดียวก็ออกได้แล้วค่ะ
ครับ โอ้เขายังชั่วเลยครับนี่หายเลยนะฮะเป็นปิดทิ้งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหากินก่อน
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ได้รู้เรื่องที่สำคัญของอวัยวะชิ้นหนึ่งในร่างกายของเรานะครับ ก็คือเรื่องของตับนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ที่สำคัญด้วยนะฮะโรคตับอักเสบนะครับ ซึ่งทุกๆคนสามารถจะป้องกันได้นะครับ โดยที่แบบมาตรวจร่างกายนะครับ ตรวจโดยทางเลือดนิดหน่อยเองนะฮะแล้วก็ถ้ายังไม่มีก็ฉีดวัคซีนป้องกันมันไว้ได้
กิ๊ก
นะครับเพราะ
กิ๊ก
เรียบร้อย
ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วตับอักเสบ
เข็มเดียว
ตับมาไข่เข็มเดียวตับอักเสบไม่มีเกิดขึ้นกับเราเลยแต่ว่า
ครับ ก็อาจจะแบบนี่ป้องกันจากเชื้อไวรัสไงใช่ไหม
เมื่อกี้เนี่ยที่หมอบอกว่าเห็นเหลืองๆตัวเหลืองๆเนี่ยจะเป็นอาการของตับอักเสบใช่ไหม
อาจจะเป็นได้ใช่
ไปเจอมาโอ้โหสงสัยจะเป็นสงสัยว่าจะเป็นนี่เลย
อะไร ตัวเหลืองเหรอ
ตัวเหลืองเลยพอตัวเหลืองอ๋อยเลยเหลืองมากเลยเนี่ยเป็นตับอักเสบแน่ๆเลยเราพาไปหาหมอดีกว่าเนี่ย
เหลือง เดี๋ยวเฮ้ย
ตัวเหลืองเลยเนี่ยตัวเหลืองทั้งตัว
ไปเจอน้องที่ไหนเนี่ย
เจอที่วัดโอ้โหเนี่ยเป็น
มาจากวัด
ตับอักเสบแน่
เดี๋ยวน้องครับ ขมิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นไงติ๊ก
ขมิ้นเหรอ
นั่นไง
ดีไปเช็คก็
ขมิ้น
ไปเช็คเถอะ
แล้วก็มาจากวัดมันไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่ใช่ได้ไงเหลืองเหลืองหมอบอกว่าเป็นตับอักเสบตั้งตัวเหลืองเหลืองนี่เลยเหลืองทั้งตัวทั้งศีรษะ
ไม่
ลูกแม่
เลย
ใครพาแกมาเนี่ย
ไอ้นี่ฮะ
อุ้ย
พามาทำไมเนี่ยคนเขารอกันอยู่ที่วัดเป็นร้อยเลยเนี่ย
เป็นตับอักเสบป้า
ตับอักเสบที่ไหนตับอักเสบที่ไหน
นี่ไงตัวเหลืองเหลืองเนี่ย
แบบ พูดแล้วก็แค้นเหลือเกินนะ
เมีย
ตัวเหลืองๆอะไรฮะ
โอ้ย
มันทาขมิ้นจะพามันเข้าโบสถ์นะลากมันมาเนี่ย
เมีย
โอ้
แหมมันต้องของขึ้นเลยมัน
พอแล้ว ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เมียนะลูกเราจะบวชอ่ะ ผัวขอนะ
ผัวขอเหรอ
ผัวขอ
เมียก็จัดให้ผัวขอเนี่ย จัดให้ผัวขอ
แม่ พอเหอะแม่ไปวัดกันดีกว่าแม่
ไปวัด
พระรออยู่นะแม่นะ
ใช่พระนั่นครับนั่นแน่พระรออยู่จริงๆด้วยนั่นไงนี่
คน อย่าพูดนะจะเอาอีกไหม
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ฮะ ไปวัดกันคนรอเป็นร้อยเลยลูกเอ้ยไป
อุ้ยคุณลุงผมว่าคุณลุงก็อาจจะเป็นนะเนี่ยเพราะเหลืองทั้งตัวอย่างเงี้ยผมว่าไปเช็คดีกว่า
โอ้ยพ่อหนุ่ม
ครับ
พ่อหนุ่มก็ดูจะเป็นนะเนี่ย
เป็นเหรอ
หน้านี่เหลืองเลยอะ
เหรอ
พ่อหนุ่มเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นผมฉีดวัคซีนแล้ว
ตับอักเสบ น่ากลัวนะเนี่ยหน้าเหลืองเลยดูดิ
ผมฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นหรอกแต่ลุงอะเหลืองอย่างเงี้ยผมว่าลุงอะไปเช็คเถอะ
เฮ้ย หน้าเหลือง ไม่นี่เสื้อแต่
วันนี้ผมไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย
เหรอ
ลาไปก่อนดีกว่า
พ่อหนุ่มอะ
เหรอ
เจอเพื่อนซะแล้ว
เหรอ
หน้าเหลืองเชีย
สวัสดีครับ
เหรอ
ดูดิโอ้โหหน้านี่เหลืองเลยไปเช็คอีกทีนะ
ตัวเหลืองเนี่ยตัวเหลืองเนี่ยเป็น
ไม่ใช่นี่เสื้อ
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรง